ประกาศผล โนโหวตไม่มีนะครับ ไม่มีใครไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับ แปลว่า 129 คนเลือกนะครับ ตัวแทนทั้งหมดเลย กดสีเหลืองนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับ พี่กิ๊กนะครับ ได้คะแนนไป 58 คะแนน โอ้โห มีซาวด้วย มีซาวด้วย นะครับ น้ำพุธัญธิดาปิยะ โอ้โห น้ำพุได้ขอบคุณครับ แฮปปี้ได้ 3 คะแนน โอ้โห เลขสวย เลขสวย และเบอร์ 4 น้องหยกนะครับ 56 คะแนน โอ้โห
ก็ชนะนะครับเบอร์ 1กับเบอร์ 4 นะครับ
โอเคเนิร์ดอ่านใหม่
เบอร์ 1 ชนะไปเพียงแค่ 2คะแนนนะครับ
สรุปใหม่นะครับ โนโหวตไม่มีนะครับ โนโหวตไม่มี เบอร์ 1 58 คะแนน เบอร์ 2 12 คะแนน เบอร์ 3 แฮปปี้ 3 คะแนน และเบอร์ 4 น้องหยกนะครับ 56 คะแนน โอ้โห คะแนนสุดยอดเลย ขอบคุณพี่นะครับ เชิญนะครับ ขอเชิญลำดับ 1 นะครับ พี่กิ๊กนะครับ พอไทยภูลศิลป์ ลำดับ 2 นะครับนราพรคำพึ่ง ลำดับ 3 นะครับธัญธิดาปิยะประการ แล้วก็ลำดับ 4 นะครับแฮปปี้นะครับแฮปปี้ยุทธนานะครับพี่ยุทธนาบุญมีอมรนะครับ เชิญตรงนี้เลยครับ พี่หยกอยู่ไหนครับ เชิญแฮปปี้ด้วยเชิญแฮปปี้ด้วย หยกธัญธิดาหยกหยกมาแล้ว น้องภูธัญธิดาใช่ไหมครับ โอเค ยืนเรียงคะแนนให้สมาชิกพี่กิ๊กยืนคนแรก พี่คนแรก หยกคนที่ 2 นะครับ แล้วก็น้ำพุแล้วก็แฮปปี้เนาะ ก็คะแนนออกแล้วเนาะเท่าไหร่นะครับ 58 56 12 แล้วก็ 3 เดี๋ยวจะให้ทุกท่านขอบคุณสมาชิกครับ เชิญครับพี่กิ๊กครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น ก็ขอบคุณคะแนนเสียงทุกท่านและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะ ถึงจะเบอร์ไหนเราก็ทำงานร่วมกัน พี่กิ๊กก็จะทำงานตรงจุดนี้ค่ะ ถึงจะเป็นยังไงไม่ย่อท้อค่ะ จะขยายสมาชิกเพื่อพรรคเรา เพื่อเอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็หยกก็ขอขอบคุณคะแนนเสียงทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีที่จะรับใช้สมาชิกทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากทุกท่านนะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยอำเภอบางพลีเนี่ยมีสี่ท่านนี้ช่วยงานกันอย่างเข้มแข็งแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณโอกาสที่ดีอันนี้แล้วก็ขอบคุณคะแนนเสียงขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็จะยินดีช่วยงานทั้งทุกคนครับทั้งพี่ๆพี่กิ๊กนะครับคุณน้ำพุแล้วก็คุณหมูนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนพรรคประจำอำเภอบางพลีนะครับ ทั้ง 4 ท่านนะครับ 1 2 3 4 ขอบคุณครับ โอเค เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับทุกท่านครับเชิญพักผ่อนได้ครับ ได้ครับผม ก็ช่วงสุดท้ายเนอะวันนี้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงท่านสสนะครับ มีทางปีกแรงงานพี่แซมครับพี่แซม เชิญพี่แซมนะครับเครือข่ายปีกแรงงานสมุทรปราการครับ
เวลา 9 นาฬิกานะครับ มีนายชนะสิทธิ์ยอดฉิมเป็นประธานที่ประชุม และผมเทพฤทธิ์ราศีเป็นเลขานุการนะครับ ประธานในที่ประชุมดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระมี1วาระนะครับ ระเบียบวาระที่1คือเรื่องการเลือกตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผลการเลือกตั้งและลำดับตัวแทนพรรคประจำอำเภอบางพลีมีดังนี้ ตัวแทนพรรคประจำอำเภอลำดับที่1ได้แก่นางพอหทัยภูลสิงห์ได้58คะแนน ตัวแทนพรรคประจำอำเภอลำดับที่2ได้แก่นางสาวนราพรคำพึ่งได้56คะแนน และตัวแทนพรรคประจำอำเภอลำดับที่3ได้แก่นางสาวธัญธิดาปิยปราการได้12คะแนน ประกาศผลและเลิกประชุม เวลานี้ครับ ครับผม
ขอบคุณพี่เทพฤทธิ์มากครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวแทนพรรคประจำอำเภอของเรา3ท่าน2ท่านแรกจะไปเป็นคณะกรรมการจังหวัดโดยตำแหน่ง ส่วนท่านที่3จะเป็นสำรอง หมายความว่าถ้าท่านที่1ไม่ว่างเข้าประชุม หรือท่านที่2ไม่ว่างเข้าประชุม สามารถที่จะมอบหมายตัวแทนพรรคท่านที่3เข้าประชุม แล้วลงคะแนนให้คณะกรรมการได้ ถ้าท่านที่1สมมุติลาออก ตัวแทนท่านที่3จะเลื่อนลำดับทันทีนะครับ ถ้าท่านที่2สมมุติท่านที่2ลาออก ตัวแทนลำดับที่3จะเลื่อนขึ้นลำดับทันทีนะครับ แต่ถ้าท่านที่1และท่านที่2ลาออกพร้อมกัน แต่ถ้าท่านที่1และท่านที่2ลาออกพร้อมกัน อำเภอบางพลีจะต้องจัดการประชุมเลือกตั้งตัวแทนตทอใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันดับ3จะไม่เลื่อนถ้าลาออกพร้อมกัน เพราะฉะนั้นนะครับบทบาทหน้าที่ผมพูดไปแล้ว วันนี้ผมชนะสิทธิ์ยอดฉิมประธานในที่ประชุมตทออำเภอบางพลีขอปิดวาระการประชุมแล้วพบกันช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับ